โอ้ยตะกี้ผมป่วยตัว
จ้ะ
เป็นเบาหวาน
ป่วยเป็นหยัง ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมเซากินยามานี่ปีหนึ่งแล้วหมอว่าให้ยาเลย แต่ว่าไปเจาะเลือดทุก4 เดือน
ย้อนเราออกกำลังกาย
ครับนี่
โอ
ได้ผลได้ค้รับ
เกษตรบำบัด
โอ้ผมตอนแรกผมก็บ่เชื่อเด้
เนาะ อืมค่ะ
ตอนเช้ามานี่ผมก็สิย่างออกกำลังกายอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
เพราะสายแหน่ไป กับ ได้จอบได้อันนี้มากับนี่แล้วครับนี่
ได้หญ้าแหน่เฮ็ดนั่นนั่นนี่แม่นบ่
ครับ เฮ็ด
สวยๆแดดร้อนแหน่ก็เข้าบ้าน
เช้าครับ
ก็เซา
เฮ็ดอย่างเก่งก็3 โมงเช้าก็เลิกแล้ว
พักผ่อน พอแม่นบ่
ครับพ่อ
ก็อยู่บ้านขา
อยู่บ้านขาย
ยน้ำมัน
นั่งเฝ้าหน้าบ้านให้เขา
น้ำอิหยังก็เขาเอิ้นน้ำอ้อย
อ้อย
อ้อยคั้น
ครับ
น้ำอ้อยคั้น
บางทีก็มีคนสั่ง
ค่ะ
บักนาวหรืออิหยังจั่งซี้ก็
จ้ะ
หน่อกล้วยจั่งซี้ก็
จ้ะ
ขายครับ
กิ่งตอนมะนาวอุ้ยพี่น้องคะเป็นหน่วยแล้ว คือมีหน่วยติดมานำเลยเนาะ
เพราะว่า เพิ่นแก่เต็มที่แล้วเด้จั่งตอนเพิ่น
คือถ้าเขายังหน่วยน้อยอยู่นี่ถ้าเราเอาไปปลูกเขาก็ใหญ่ต่ออยู่แม่นบ่คะ
ต่อแล้วครับนี่ไปปลูกได้อันนี้เป็นดอกเลยก็แล้วกันนี่ครับ
อ๋อ
บ่เฮาบ่ต้องไปท่าอายุแบบเอาต้นอันนั้นมาปลูกนำ
อ๋อค่ะ จ้ะ นี่ต้นซ้ำนี่เท่าใดก็คะพ่อ
ใช่ครับ50 บาทยังวะ
ต้นซ้ำนี่ล่ะ50 บาท
ครับแม่นหมดนี่
โอ้ยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยอย่าได้หวังสุขย้อนบุญเขามาเพิงสุขกะสุขเพิ่นพุ่นบ่มากุมฮอดเฮาอีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้องมาเบิงสวนเกษตรผสมผสานหลังบ้าน มีสุอย่างพี่น้องคะหลากหลายเหลือเกินค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิงไปออนซอนนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อคะแนะนำตัวแหน่จักนิดนึง
ครับผมพันตรีอิทธิพลครับเป็นข้าราชการบำนาญสังกัดมทบ22ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้ก็ early ออกมาแล้วครับ
ค่ะโทษนะคะคุณพ่อจักปีแล้วคะตอนนี้
67ครับ
67แล้วเนาะโอ้ยังหนุ่มอยู่เบิ่งหน้าตายังดูแบบสดใสยังหนุ่มอยู่เลยคุณพ่อมีสวนเกษตรผสมผสานหลังบ้าน
<laughs> ครับ
หลังบ้านเนาะพื้นที่ประมาณหลายปานใดคะนี่
ตัวนี้
ค่ะ
สองอันนี้ก็6 ไร่ครับ
6 ไร่
ครับมันจะยาวเข้าไป้ในครับ
โอ ค่ะประมาณ 6 ไร่เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะจ้ะ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ 6ไร่ประมาณนี้แหละครับ
อยู่บ้านหยังนะคะพ่อหม่องนี้
เขาเอิ้นบ้านนามึนครับ
บ้านน้ำมึนตำบลไร่น้อยเนาะ
ตำบลไร่น้อย
อำเภอเมืองจังหวัด
อำเภอเมือง
อุบลราชธานี
ครับทุกอย่างครับอยู่นี่ครับเพราะว่า จั่งใดเราแบบว่าพวกข่าพวกอิหยังพวก
จ้ะ
เครื่องครัวพวก อันนี้ส่วนมากแม่บ้านครับเอามาผมเป็นผู้ปลูก
อ๋อ เพิ่นหาหยังมาก็ปลูกเบิดเลย
ครับแล้วแต่เพิ่นมัก
คือ จ้ะ
นี่ยังเห็นบ่ชมพู่ก็มีทุเรียนก็มีเงาะก็มี
อืมค่ะ
นั่นๆๆเห็น
จ้ะ
อันนั้นทุเรียนเป็นเพาะเม็ด
จ้ะ คือเป็นไปเป็นมาจั่งใดพ่อหมายความว่า early ออกมาแล้ว
แต่กี้ผมก็ขายไม้ดอกไม้ประดับ
ก็ อ๋อในช่วงที่ยังทำงานอยู่
ช่วงรับราชการอยู่ตอนนั้น
รับราชการอยู่อ๋อ
ครับงานไอ้อาชีพเสริมผม
ค่ะค่ะ
ขายไม้ต้นไม้ไม้ประดับ
ค่ะ ค่ะ บัด
จังว่าออกมาก็อันนี้มาก็
ออกมาก็สานต่อเลยว่าซั้นเถาะอ๋อ
ครับ ก็อยู่ว่างๆเฮ็ดไปเรื่อยครับ
แล้วก็มา อ๋อจ้ะคือจั่งนี้
อันนี้เห็นบ่
คะ
อันนี้แม่บ้านหรอกครับเพิ่นซื้อมาผมมีหน้าที่ปลูก
ทุกอย่าง
ทุกอย่างนี่หมาก
หมากก็มี
บักพร้าวน้ำหอมจั่งซี้เห็นบ่
บักพร้าวน้ำหอมแล้วก็ซุ้มนี่
อันนี้คือกัน
ซุ้มนี่ก็แม่บ้านเป็นคนซื้อต้นพันธุ์มาแต่ว่า
ครับ ก็เฮ็ดกันสองคนนี่
คุณพ่อพาเฮ็ดแบบเป็นซุ้ม
ครับ
ป๊าดใช้ไม้ไผ่เนาะพ่อนี่เนาะ
โอ้ยไม้ไผ่เป็นเกือบเป็นกอ
อันใช้เวลาโดนปานใดคะนี่เฮ็ดอุโมงค์ยาวขนาดนี้
ก็เฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
บ่คะ
ยังปลูกต่ออยู่เด้ครับยังเฮ็ดต่อปลูก
โอ๊ยจักเมตรนี่บ่แม่นสิ
ผมก็บ่ได้
เป็นร้อยเดะเนาะเป็นร้อยเมตร
พูดแล้วครับ
100-200เมตรพู้นพี่น้องคะ
ก็เห็น จะเห็นเดี๋ยวย่างไปนี่จะเห็นไอ้
ค่ะ ค่ะ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เฮ็ดเป็น เพิ่นมักเป็นอุโมงค์นะเพิ่นมักเป็นซุ้ม
ค่ะ ซุ้มมัลเบอรี่นะคะพี่น้องแบบสุดยอดเลยเขามีหน่วยแหน่บ่คะนี่พ่อเดี๋ยวนะ
มันเบิดแล้วครับช่วงนี้มัน
หาก่อน อ๋อเบิดฤดูกาล
เพราะว่าใบเพิ่นเต็มถ้าเพิ่นมีใบแนวนี่เพิ่นจะบ่ออกหน่วย
อ๋อบ่ค่อยออกหน่วย
ตอนผมตอนน่ะเห็นบ่
ค่ะ นี่เด้มีอยู่พ่อมีอยู่จ้ะ
ไอ้ตอนนั้นคือว่า
จ้ะ
ใบเพิ่นจะโลนแม่นบ่ครับที่นี่เพิ่นจะเกิดใหม่ขึ้นทันทีเลย
ค่ะค่ะ อ๋อพ่อตอน
ถ้าบ่เด็ดใบบ่ตัดยอดนี่ส่วนมากออกอยู่หน่วยแต่ว่าหั้งบ่ดกครับ
ค่ะ แต่นี่พ่อตอนกิ่งบ่คะ
ตอนนี้สังเกตเบิ่งแต่ละต้นนี่จะเห็นรอยตัวครับนี่เห็นบ่
อ๋ออ๋อ
นี่ นี่ผมตอนขาย
ตอนกิ่งขาย
ครับ
ขาย
นี่
ขายจั่งใดคะพ่อกิ่งละเท่าใด
กิ่งละก็แล้วแต่ครับกิ่งใหญ่ก็50 บาท
กิ่งละ50 บาทอ๋อ
ครับนี่พร้อมเลื่อยเลยนี่ซ้ำนี่ล่ะขนาดนี้
แม่นบ่คะ
แต่ว่ามันยาวเด้ครับเฮามาตัดสั้นๆคืออยู่
แบบช้ำๆนี่สั้นๆบ่แม่น
สวนอื่น โอ้ยบ่ครับยาว
พร้อมเลื่อยไปเลยว่าซั่นเถาะอ๋อ
ครับเอาไปปลูกปั๊บนี่เขาส่วนมากพวกซุ้มกาแฟเขา
ค่ะก็เลื่อยต่อได้เลย
ก็เลื่อยเลยครับ
กินหน่วยได้นำ <laughs> กินหน่วยได้นำอืม
ครับ <laughs> นี่เห็นบ่มะพร้าวน้ำหอมนี่ มันก็เกือ
อืม
บ นี่
คะ
มะพร้าวนี่ปลูกเป็นแถวตัวครับเป็นเกือบเป็นร้อยทุนเด้ครับนี่
อ๋อ อ๋อบักพร้าวน้ำหอมก็ปลูกแซมกันไปเรื่อยๆแบบนี้
ครับ มันมีเบิดเลย
แล้ว
นี่ต้นสักจังซี่ครับ
แล้วก็มีผักขาเนาะค่ะเนาะ
ผักขานี่ตัวนี้
ค่ะ
พูดแล้วครับกับปลูกไปเรื่อยๆครับ
ก็แซมกันไปแบบนี้ ค่ะแสดงว่าผลผลิตในสวนนี่ มีการได้เก็บออกมาขายมาหยังบ่คะ
ขายแม่ส่วนมาก
ขายซุอย่าง
ครับ
เอาไปขายไสคะ
นี่เห็นบ่ครับห้อยแม่ค้าเขาสั่งครับนี่
ที่ตัดเอานี่
นี่แหละครับผักขาผักชะอมนี่
จ้ะ เอาไปขายไสคะพ่อ
เขามาเอาอยู่นี่เลยครับแม่ค้า
โอ้แม่ค้ามารับฮอดนี่เลย
เขามารับไปขายต่อ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ทั้งผักขา
ไอ้ผักขาพวก จั่งใดล่ะกล้วยพวกนี้
กล้วยนำ
ครับ
จ้ะ แล้วก็ นี่หน่วยม่อนนี่ได้ขายบ่คะ
ตัวนี้ก็เก็บไปขายครับเขาสั่งก็
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เขา
แต่
ซื้อกันจั่งใดคะนี่พ่อ
ผมก็บ่ได้รู้เนาะแม่บ้านเป็นผู้เอาไปขายใส่ถุงไปนะครับ
อ๋อจ้ะ มีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวเดะเดี๋ยวนี้พี่น้อง
<laughs> ผม
ปลูกอย่างเดียวเด้ค่ะ
นั่นเด้ไอ้อิหยังเกาะโกโก้เห็นบ่
อืม ค่ะ ค่ะ
พู้นนั่นโกโก้
มีหน่วยแล้วบ่คะ
บ่แล้วครับมันเพิ่งปี2ปีหนึ่งนั่นต้นใบเหลืองๆนั่นเห็นบ่
อืม จ้ะๆโอ้ปลูกหลายอย่างอีหลี
อันนี้ก็อิหยังเกาะผักกูดบ่
ผักกูดค่ะ
นี่
โอ้ใบผักกูด
นี่อิหยังเนาะต้น
ก็มี คะ
มังคุด
มังคุด
นี่เห็นบ่
บักนาวแม่นบ่คะฝั่งนั้น
ฝั่งนั้นบักนาวเป็นแถวไปแล้วครับเป็นร้อยต้น
<laughs> พี่น้องก็มีซุอย่างอีหลี
บักนาว
เดี๋ยวแนมทางหน้าบ้านเห็นแต่บ้านบ่รู้ว่าหลังบ้านจะขนาดนี้เด้ค่ะ
นี่เบิ่งทางหลังเห็นบ่บักนาวข้างทางนั้นครับแม่นเบิดเป็นแถวไปตัวครับเป็นคู่เป็นคู่ไป
โอ๊ย อลังการ ค่ะบักนาวพันธุ์หยังคะพ่อ
บักนาวแป้นพิจิตรครับ
แป้นพิจิตรเนาะอ๋อ
นี่แล้วผมตอนขาย
จ้ะ พ่อคะที่ปลูกหลายๆอย่างจั่งซี้ในสวนในหยังจั่งซี้แล้วเราให้น้ำหรือว่าใส่ปุ๋ยอิหยังต้นไม้จั่งใดคะ
โอ้ น้ำเห็นบ่ครับสปริงเกอร์ผมนั่น
อ๋อเป็นระบบ
ผมต่อท่อไปตัวครับ
ใช้ระบบสปริงเกอร์
สปริงเกอร์นั่นโอ้ยหดบ่ไหวดอกครับ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อยู่พันนี้เลย
<laughs> เทิงมะกรูดเทิงหยังปลูกสะรวมกัน
<laughs> นั่น ครับสปริงเกอร์เลย
อ๋อจ้ะใช้ระบบสปริงเกอร์
ครับ
น้ำบาดาลบ่คะ
น้ำบาดาลครับนั้น
อ๋อ
หลุมอยู่หั่น
อ๋อใช้น้ำบาดาล
ต่อมันสองบ่อครับเป็นบ่
มี ค่ะ
อหนึ่งอยู่นี่บ่อหนึ่งอยู่ต้นไม้พุ่น
ค่ะมีไปซุอย่างพี่น้องเบิ่งติล่ะ
นั่นเด้ทุเรียนเห็นบ่ครับ
กระเจียวบ่คะนั่น
ครับดอกกระเจียว
ทุเรียนก็ปลูก
ทุเรียน
กระเจียวก็มี กระเจียวผักกูด อิหยังอีกกล้วยอ้อย
กล้วยอ้อย
อ้อยคั้นน้ำแม่นบ่คะ
บักนาว ครับ
พันธุ์ใดคะนี่
พันธุ์ไอ้อิหยังก่อนล่ะสุพรรณ05กับ
50 50 หรือ 05
อิหยังล่ะผมบ่ฮู้หรือ05หรือหาแฟนตัวเป็นผู้เอามาผมมีหน้าที่ปลูก
อ้อยสุพรรณบุรี 50บ่
กับพันธุ์น้ำผึ้ง
อ๋ออ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้ง
โอ้ย
กับอ้อยสุพรรณบุรี50แม่นบ่คะ
นี่เด้เห็นบ่ครับห้อยมันที่เขาปีที่แล้วเขาตัดนี่อันนี้ตอสองที่เขาเอิ้นตอสอง
อ๋อ ค่ะ เอิ้นต่อสอง
นี่ ปีที่แล้วขาย เขามาเหมาเอาสวนนี่
อ๋อนี่ปลูกมา2 ปีแล้วแม่นบ่คะ
ครับ นี่ปีที่สองที่นี่
ค่ะแล้วพ่อบ่ได้คั้นน้ำขายบ่คะหรือจั่งใด
บ่ครับตอนแรกบ่ได้คั้น
อ๋อเหมาเป็นลำไป
เขาสั่งเป็นกิโลครับ
อ๋อจ้ะ เขาซื้อจั่งใดคะ
ที่นี่ แฟนคือจั่งใดบุนี่เลยซื้อเครื่องมาเลย
กี่ซื้อโลละจักบาทนะคะ
4 บาท
4 บาทอ๋อ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาคั้นน้ำเองซื้อเครื่องมาเอง
ครับ
โอ้เหรอคะแพงบ่คะเครื่องคั้นน้ำ
โอ้ตัวนี้ผมก็บ่ฮู้นะครับ
บ่ฮู้อีกแล้ว <laughs> มีหน้าที่ปลูก
<laughs> มันปกติเครื่องใหม่นี่มันหมื่นกว่าบาท ผมฮู้แค่นี้ล่ะ
มีหน้าที่ปลูก มีหน้าที่ปลูกพี่น้องเอ๋ย
ถ้ามื้อ
กะ แล้วตอนนี้คั้นน้ำขาย
<laughs> ครับ
ค่ะส่งใส่เป็นหลักบ่คะ
ก็ บ่ก็ส่งก็มีแล้วแต่อันนี้เพิ่นแฟนเพิ่นไปเป็นจักไปขายทางไหนดอกครับขายอยู่หน้าบ้านนี่ขวดละ10กับ20
ค่ะ แต่เพิ่นเอาไป อ๋อขายอยู่หน้าบ้านขวดละ10กับ20
ครับแพ็คใส่ฟรีซไว้
ค่ะที่เหลือแม่บ้านเพิ่นเอาไปจัดการ
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วแต่เพิ่นมันดอก
เพิ่นมีหม่องส่งเพิ่นอยู่หั่นล่ะเนาะจ้ะมะม่วงหาวมะนาวโห่
ครับ ขายกิ่งตอนนั่นดีกว่า
ขายจั่งใดคะนี่บัดนี้
ตัวนี้บ่ครับ
กิ่งตอนแม่นค่ะ
ผมขาย50 บาท
กิ่งละ50 บาทโอ้ค่ะ
อยู่อันนั้นครับอยู่สนามบินเขานั่น
จ้ะ
ต้นคาศอกนี่เขาขายแต่โอ้ยบักร้อยกว่าคน
แม่นบ่
ลองผ่านไปก็ลอง
ค่ะ
ถามเขาเบิ่งเด้อครับมะม่วงหาวมะนาวโหนี่
จ้ะ ค่ะ
เขาขายแพงตัว
หน่วยใหญ่เนาะนี่
คือผมตอนเป็นนะนี่ได้เห็นบ่ห้อยตัดนี่นั่นก็มีเด้อครับ
จ้ะ จ้ะ อิหยังคะ
อะโวคาโด
อะโวคาโดก็มี
นั่นๆต้นสูง
เดี๋ยวนะ ที่มีตอนขายตอนนี้มีหยังแหน่มีมะม่วงหาวมะนาวโห่
ๆบักนาว
มีบักนาว
บักต้องปุยฝ้าย
บักต้องปุยฝ้าย
ครับ
แล้วก็มัลเบอรี่
ไอ้อิหยังล่ะ
อันบักม่อนนี่ล่ะมัลเบอรี่เนาะ
แม่นบ่ครับอันนี้แล้วแต่สั่งถ้าบ่สั่งผมก็บ่
ค่ะ นี่กิ่งละ 50 บาทแม่นบ่คะที่ว่ามานี่
ครับ แต่ตัวนี้นั่นแล้วแต่สั่งกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ถ้าน้อยกิ่งน้อยก็ถูก
แล้วแต่สั่ง
ถ้าบ่เอายาวนะครับ
อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่เด้ผมนี่ยาวซ้ำนี่ผม
จ้ะ
ขาย50 บาทนี่
ออเดอร์ตามสั่งเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เด้นี่เห็นบ่
นี่50 บาท
นี่ล่ะนี่เห็นบ่มันพร้อมเรื่อยเลยนี่
อืม ค่ะ
อันนี้แฟนผมได้เอามาปลูกนี่เด้นี่เห็นบ่
นี่50 บาทเนาะ
ครับนี่
อ๋อ
พอตอนปุ๊บนี่มันจะออกหน่วยเดี๋ยวสังเกตเบิ่งเด้อ
ค่ะ
น้ำหอมนี่ก็เป็นแถวไปพุ่นล่ะครับ
ค่ะ พี่น้องคะต่อจากบ้านมานะคะนี่พี่น้องหลังบ้าน
นั่นก็เป็นทุเรียนเห็นบ่
ค่ะหลังบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคือเป็นซุ้มนี่ยาวไปสุดเลย
พุ่นเด้ครับ
ก็เป็นทางย่างเนาะ
ครับ
ถือว่าทางย่างเป็นซุ้มแล้วก็จะปลูกไม้หลากหลายสองข้างเลย
ทางนั้นก็บักนาวเห็นบ่ครับเป็นคูเป็นคูไปพุ่น
จ้า อืมค่ะ
ทางนั้นข้างกลางนี่มันไม่ผสมผสานคือว่าล่ะปลูก
ปลูกซุอย่าง
แล้วแต่แม่บ้านเพิ่นซื้อมา
ปลูกซุอย่างอีหลีค่ะโอ้
นี่ก็อ้อยเห็นบ่ครับอ้อย
ค่ะ
นั่นเงาะนั่น
ค่ะ
เงาะ
เงาะก็มี
ก็สิได้ผลเด้ครับเงาะนั่นเด้ทุเรียนผมว่าได้ผลเด้ผมแนมเบิ่งนั่น
อ๋อ จ้าๆทุเรียนพู้นอยู่พู้นจักปีล่ะคะทุเรียน
ทุเรียนนี่ก็พร้อมบ้าน2 ปีกว่า
อืมค่ะ
นี่เงาะนี่
จ้ะ แล้วกล้วยมีจักสายพันธุ์คะอยู่นี่ กล้วย
มีกล้วยไข่น้ำหอมเอ้ยอิหยังก่อนล่ะ
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยไข่
กล้วยน้ำว้านี่ทั้งหลังแม่นเบิดทั้งกล้วยน้ำว้าเห็นบ่ครับเป็นแถวลงไปพุ่น
กล้วยน้ำว้า จ้า จ้า
นี่เด้อะโวคาโด
จ้า ค่ะ นี่คืออะโวคาโดเนาะ
ครับ
จ้ะมีตอนนำบ่คะนั่น
ตอนนั้นต้นนั้นเดือนต้นใหญ่นี่ครับจังงาม
ตอนได้บ่คะ
ผมตอนอยู่เดียวนี่
กำลังตอน
นั่นบักต้องปุ๋ยฝ้ายผมก็ตอนนั่นี
ม ตอนได้แล้วบ่คะอะโวคาโดนี่
ยังครับ
ยังแม่นบ่เพิ่งทดลองแม่นบ่คะ
เพิ่งทดลองตอน
อ๋อทดลองตอนนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ใจเย็นๆกำลังทดลองอยู่
นี่ละมุด
ละมุดก็มีเดี๋ยวนั้นต้นบักต้อง
นั่นที่ตอนง่ายๆบักต้อง
อ๋อบักต้องปุ๋ยฝ้ายนี่
นี่ว่าเบิ่งที่ครับนี่ปั๊บออก
ตอนง่ายบ่คะ
ครับออกหากไว้
บักต้องปุ๋ยฝ้ายนี่กิ่งละเท่าไหร่คะตอนแล้วนี่
คือกันครับ50
50คือกันพี่น้องโอ้
นี่เห็นบ่ครับนี่
ขายสุยาง
นี่ แม่นเบิดหรอครับ
เขาท่าแห้งพี่น้องตอนบักต้องขาย
นี่
กิ่งละ50 บาท ตอนง่ายเป็นบ่คะเพิ่นนี่
โอ้ยเพิ่นนี่ตอนง่ายก็บักนาวครับ
อ๋อนี่คือสำเร็จแล้ว
ที่ ครับตัวนี้ง่าย
ค่ะแบบนี้เนี่ยใกล้จะได้ตัดหรือยังคะ เฮาต้องเบิ่งจังใดคะ
ให้หากเพิ่นเต็มก่อนครับ
อ๋อต้องให้หากเต็มก่อน
คันเฮาตัดนี่มันก็บ่นี่ครับบ่มันสิบ่รอด
อ๋อ ต้องทาให้หากเพิ่นเต็มก่อนเนาะ
ครับ
จ้าพี่น้องนี่กับบักฮุง อันนั้นตัวนี้ฮอลแลนด์บ่คะ
โอ้ยผมก็ว่าเป็นฮอลแลนด์แล้วแฟน <laughs> ผมก็
ฮอลแลนด์และบ้านเฮา นั่นฮอลแลนด์นี่บ้านเฮาเนาะเออ
จักเป็นอะไรเป็นอะไรนะครับว่าแต่แฟนมานี่
จ้ะ
นี่เขาว่าผ้าโยสิมาจังว่าผมขำว่าซั่น
บ่ขัดใจเลยเด้พี่น้องเอาหยังมาปลูกให้เบิดซุอย่างเลยบ่มีขัดใจอันแม่บ้านเลยเด้
ครับ อันนี้คือกันปุ๋ยฝ้ายนี่ปุ๋ยฝ้ายผมบอกว่ามันหกนะ
แม่นบ่ นุ้ยแซ่บคือหยังหนูมักคือหยังนี่
บ่
มันสุกเอิ้นนี่เด้อค่ะ
มันโอ้ยหน่วยบักใหญ่นึงตัว
แม่น
ได้กินแล้วเด้ครับ
มักคือหยังนี่จ้ะ บ่ขัดใจปลูกให้ซุอย่างพี่น้องก็ดีแท้เหือเบิ่งแน่ล่ะนั่น
มัน
กล้วยหอมทองบักนาวบักนาวพันธุ์หยังนะคะ
พิจิตรแป้นพิจิตรนี่ได้เห็นบ่
แป้นพิจิตร
ที่ผมตอนขายนี่
แป้นพิจิตรค่ะ
คือว่าสิให้บ่ให้เพิ่นสูงนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสินี่กันให้ต้องตอนออก
ตอนลงเฮาได้ประโยชน์ได้ขายเพิ่นก็ได้ตัดกิ่งใหม่
ตอน ครับ รักษาภูมิไว้ซ้ำนี่บ่ให้สูง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นี่แม่นเบิดละห้อยผมตัด
โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้าอันนั้นข้างหยังคะนั่นเต็มไปเบิดเลยค่ะนั่น
อย่างละฟักข้าวเขา
โอ้ฟักข้าวบ่มีหน่วยเนาะค่ะตอนนี้
ครับ บ่ครับเพิ่นจะเป็นปีได้แล้วเพิ่นออกผมกลับมาใหม่เนาะ
อ๋อค่ะ
อันนี้อนุรักษ์ไว้ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นดงเลยครับตะกี้แต่สมัยตะกี้เป็นป่า
แม่นบ่ อ๋อ
ก็เลยมันหายากว่าสันแฟนว่า
เขามีอยู่นี่เอง
ครับเกิดอยู่นี่
อ๋อฟักข้าวพี่น้องคะแต่บ่เห็นหน่วยนะคะมื้อนี้เพราะว่าเขาบ่แม่นน่าจะบ่แม่นฤดูกาลเขา
บ่ครับ บ่แม่นครับ
จ้ะจ้ะ
กำลังงามแต่ว่าอนุรักษ์ไว้
จ้ะกล้วยหอม กล้วยหอมก็มีผลผลิตแล้วเต็มไปเบิดเลยอันนอกกล้วยบ่ขายอีกบ่คะ
นี่ ขายคือกันนี่3 หน่อร้อยครับหน่อกล้วยนี่
ขายคือกันพี่น้อง
เขามาสั่งเลยครับผมจะขุด
อิ้วเนาะแล้วนี่หัวสิงไข่เพิ่นตัดใบออกซื่อๆพี่น้องหัวสิงไข่ข่าก็มีไปเลยพุ่น
ครับ ค่าก็ขาย นี่ค่ายังเขาเอิ้น
ค่ะ ข่าหัวสิงไข่ข่าแดงหน่อยค่ะตาแดง
ครับ นี่เป็นแถวไปนี่
ค่ะแม่นไปเบิดเลยนี่เพิ่นตัดใบเนาะตัดใบ
ค่านี่ตะกี้พูนแล้วครับพูนสุดบ้าน
ก็ขายคือกัน
ขายเขา
ขายนอบ่คะหรือหยัง
แม่ค้าบ่ครับขาย
ขายยกเหงาไปเลยอ๋อ
เขามา พวกแม่ค้าเขามาสั่งเขาก็ขุดให้
จ้ะ ผุ่นก็ไปผุ่นก็กระเจียวต่อไปเลยเนาะ
กระเจียวนี่เลยเห็นบ่ครับดงมันนี่
จ้ะโอ้สุดยอดพี่น้องมีสุยาง
อันนี้บักอีหยังนอผมลืมแล้วบัก มะยมชิดบ่
จ้า มีสุยาง
นี่ดอกกระเจียวครับนี่กระเจียวมันมีอันนั้นอยู่ตัวเพิ่นเก็บไปแม่บ้านผมแล้วเก็บขาเห็นบ่ตั้งแต่สูตรในสุดที่เห็นบ่
จ้ะ ไปพุ่น ตั้งแต่
ตั้งแต่หลังบ้านมา
พุ่นเนาะหลังบ้านมาเลยเนาะ
ครับทั้งนั้นก็มีนั่นเห็นบ่พุ่น
โอ้ อุ้ยหลายแห้ง
เขาเก็บ
ปลูกยาวมาตั้งแต่หลังบ้านจนพุ่นเลย
ครับ นี่ละปลูกซับไปครับ
สองข้างนะคะพระขา
ครับ
แล้วมองป้ายาแม่นอยู่บ่พ่อ
ป้าหญ้าก็แม่นอันนั้นปลูกขายคือกันนั่นเองห้อยเขา
ฮะ
สามโคนร้อยครับ
ยาก็ขาย3 คนร้อย
ครับ
ยาหยังเขาพ่อนั่น เขาเอิ้นยาหยัง
อิหยังจิมมี่บ่
บ่
แม่นหมูเหรอบ่แม่นเขาซื้อมันจิมมี่แม่นบ่ครับ
แม่นบ่
กินนี่นี่ละ
เออกินหมองนี่ล่ะว่าซั่น
<laughs>
<laughs> กินหมอง3 คนร้อยนี่ล่ะเออ
นี่
ยากินนี่ว่าซั่นโอ
เพราะว่าทุกมื้อนี่โอ้ยนี่ขายดีครับนั่น
้ ยานำบ่คะ
หญ้านี่ยาวบ่ทันเลยกันแล้วกันนะครับ
พี่น้องเอ้ยอยากยายาวบ่ทันว่าซั่นปลูกหญ้าขายเออเนาะ
นั่นก็แม่นนี่
อย่าบอกด้วยนะว่าผักหวาน
ผักหวานตัวละครับ
<laughs>
<laughs> ผักหวานบ้านนี่
ผักหวาน
นั่
<laughs> โอ้ยพี่สุยาง
นทุเรียนเห็นบ่ครับทุเรียน
ค่ะ เนี่ยทุเรียนย่ำขนาดเลยว่าได้ผลด้วยนะเพิ่น
นี่ผมพอเม็ดนี่มาเบิ่งที่
คืออยู่ตัวล่ะ
ผมพอเม็ดเด้
เป็นค่ะช่ำขายคือกัน
ปิด ขายครับ
<laughs> ขายจังไดคะอันผักขานี่
อันนี้ ถุงละ30 บาท
ถุงละ30 บาท
มันก็ถือต้นละ10
เพราะว่าเขาจะมี3ต้นถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งนี่ประมาณเพราะว่าติดแล้วประมาณเดือนหนึ่งนี่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือว่าเขาเอาไป
เขาแยกออกปลูกได้บ่คะ
ใช่ครับ
3ต้นนี่ค่ะ
บ่ได้ครับ
อ๋อเขาอยู่นำกันแล้ว
หาก เพิ่นสิซ้ำ
อ๋อ
ตาย
คือนี่เอาไปลงหลุมเดียวเลย
ลงกับมีดคมๆบ่ต้องเสียดายถุงนะ
ค่ะ
ปาดข้างแล้วก็ขุดหลุม
ค่ะ ซ้ำกิ่งละ10 บาทแต่ว่าเอา3กิ่งใส่ในหลุมเดียวกันในถุงเดียวกัน
ครับ ในถุงเดียวครับ นี่
ไปปลูกเป็นเงาใหญ่ๆเลย
เห็นบ่ครับเริ่มติดแล้วเด้นี่เห็นบ่
อ๋อ จ้าจ้า
นี่
โอ้ ค่ะ มีตั้งเฮ็ดไว้ขายหรือว่ามีออเดอร์มีคนสั่งแล้วคะ
ก็ มันบ่ทันสั่งก็มีมันแล้วแต่ครับ
ค่ะ หรือว่าแม่บ้านสั่งบ่คะ
บางคนเขาก็ ไปครับแม่บ้านสั่งก็มี
<laughs> แม่บ้านสั่ง
ส่วนมากนี่แม่บ้านสั่งเพราะเพิ่นนั่น
แสดงว่าเพิ่นมีออเดอร์เด้เพิ่นจึงสั่ง
เห็นบ่นั่นผักขาเพิ่นเก็บขาย
จ้ะ ค่ะ
นี่ก็แม่นนั่น
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
ปลูก ถ่ายเอาต้นนี่ครับนี่เบิ่งติล่ะ
พริกไทยพริกไทย จ้ะจ้ะจ้ะ งามงามงามอุ้ยนั่นหน่วยหลายอยู่
นี่
ขายอีกบ่คะนี่เฮ็ด
โอ้ยนี่เพิ่นเก็บไปขายตัว
แล้วกิ่งเขาขายบ่คะบ่
จริงมันผมกำลังซ้ำอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ค่ะ
ขายคือกัน
ค่ะตอนเอาคือกันนั่น
ตอนก็ครับ
แม่นบ่ ตอนก็มี
ตอนแต่สู่ซ้ำบ่ได้ผมลองซ้ำมึง
บ่ หนูเห็นเขาเจ้าตอนเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มไปแม่นบ่คะ
ครับ ครับนี่แหละแบบนี้แหละ
อ๋อ
นี่ ไปปลายต้องเลือกครับคันซั่นเพิ่นก็บ่
จ้ะ แม่นบ่
ออกหาก
จ้ะขายคือกัน
ขายครับ <laughs> ขาย
อันเฮ
ว่างๆนี่เห็นบ่บักนาวขยายนี่
าขายเป็นกิ่งคือกันกิ่งละเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ
ไอ้พริกไทยค่ะ
ก็ ส่วนมากก็
50บ่
50
50คือกันพี่น้องพี่น้องต้นนี้ดกคักบัดตานี่กำลังแดงบ่ทันสุกปานใดเนาะ
นี่ อุ้ยอันนั้นคือกันตะกี้ที่ผมตอนนั่นเห็นบ่ห้อยผมตัดไปนี่เห็นบ่
จ้า กินเอาวิตามินก็กินแดงๆแน่
นี่
แต่ว่าเฮาสิกินเอาหวานนะคะเฮาก็จะกินหน่วย
ดำๆแล้วครับหวานนี่ซ้ำนี่พอดีนี่ครับนี่ลองเบิ่งนี่
สุก อืมค่ะ กินเลยค่ะ ได้อยู่ค่ะทั้งนี้เอากินเลยทั้งนั้นทั้งนี้พอแล้ว
โอ้ยผม จนอันนี้เขาว่ามันแก่อันนี้ยังก็เบาหวานนำตัว
อืม อืม โอ้แซ่บหลายพี่น้อง
จังว่าหมู่ผมมาเล่นน้ำนี่โอ้ยเพิ่นเหือจริงเนาะว่าซั่นหยุมใหญ่เลย
นุ่มใหญ่เลยว่ะ
ปากแดงเว้ย
มีมักลิ้นไหมมักลิ้นไหมตอนนี้เขากำลังมีดอกเขาบ่ทันออกหน่วย
โอ้ยออกแล้วครับแฟนเก็บไป
โอ้เก็บไปขายแล้ว
ครับ
<laughs> ขายสุยางเดี๋ยวพ่อตะกี้ที่หม่องนี้เป็นที่เฮ็ดหยังคะ
เป็นป่าครับ
โอ้เป็นป่า
เป็นป่า
ค่ะ
นั่นเด้เห็นบ่ซุ่มเก่าเขาป่าใหญ่ๆ
ค่ะ พ่อมาลือป่าว่าซั่นเถาะ
ครับมาจ้างรถแมคโคร
มาดันต้นไม้ออกดันหญ้าออก
ครับ ครับ
โอ้แล้วก็มาเฮ็ดเป็นสวน
ก็เฮ็ดเป็นสวนแบบนี้
นี่
ผมขยายบักนาวอยู่เดียวนี่นั่นเด้ครับข้างหลัง
นี่ต้นหยังคือพ่อ
ต้นย่างครับ
ต้นยางใหญ่พี่น้องค่ะ
ต้นสักต้นยุ่ง
ต้นสักต้นยุ่งคอกหยังคะที่เป็นคอกนั่น
โอ้ยขอก ไอ้ตัวนั้นไฟใหม่ตัวครับตะกี้เพิ่นเลี้ยงไอ้ เลี้ยงหอย เพิ่นเรียกเลี้ยงหอย
จังไหนคือว่าไฟไหม้
ไอ้อันนี้ปลาปลูกอ้อย
ป่าเขาล่ามมาอ๋อ
มันล่ามนะครับ
อ๋อ
ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
อ๋อตอนนี้เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง
เบิ่งที่มันไฟไหม้ <laughs> ราคามัน
ค่ะ อืม
นั่นปลาสักกันได้ผลครับต้นสัก
จ้ะ ค่ะ ก็ลงไปพุ่นอีก
ครับ
สระน้ำเลี้ยงปลาบ่คะพ่อ
เลี้ยงครับ
ค่ะมีปลาหยังแน่ในนี่พ่อ
ปลานิ่นว่าจะเป็นปลายัง
สารพัดอย่าง
ปล่อยครับ
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ
บืนมากก็สิมีได้เนาะนี่ยามน้ำขึ้นเนาะ
ทั้งนั้นครับเขาก็เลี้ยงปลาขายตัวครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
จ้ะนี่บ่พ่อที่ฮอดสุดสานี่บ่คะ
ครับ
โอ้พี่น้องคะ
นั่นเด้นั่นกงย่างสองต้น
จ้ะ
ถือชุด
สุดกกยางสองต้นนี่เนาะ
ครับ
ย่างลงมาพื้นที่ประมาณ6ไร่พี่น้องนี่ มีซุอย่าง
นี่ทางนี้ที่ไถปลูกหญ้าครับ
จ้ะ
นี่
ทางนี้สุดไสคะ
ก็นั่นเด้ครับนั่นเห็นบ่มุม
สุดหญ้าพุ่นบ่
ครับ
อ๋อ
ทางนั้นก็ของเพิ่น
ค่ะอีกฝั่งนี่ปลูกหญ้าขาย
อ้อยนี่ก็ของผม
จ้ะต้นสักต้นยุ่งนี่พร้อมเฮ็ดบ้าน
พ ครับ
2 ปีได้แม่นบ่คะ
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
คิดเพิ่งที่ใหญ่เร็ว
ใหญ่เร็วเนาะ ใหญ่เร็วแฮง
แต่ว่าผมว่า โอ้ยเป็นร้อยเลยครับปลูกมานั่นตั้งแต่หลังบ้าน
ป๊าดเนาะสักเป็นร้อยต้น
นี่อ้อมนี่แฟนซื้อมาอีกนี่ซื้อมาอีกนี่เห็นว่ามันงามนี่ปลูกเพิ่มอีกนี่
อ้อมสาอีก ปลูกเพิ่มอีกจ้ะปลูกเพิ่มอีกแล้วก็ไปหั่นมองอีกฝั่งหนึ่งก็ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าครับอ้อย
ฝั่งหนึ่งก็เป็นอ้อยอ้อยคั้นน้ำ
ครับ
ก็คั้นน้ำขายขายสู่อย่าง ครบวงจร
โอ้ย
แต่ว่าอย่าถามเด้อว่ารายได้ได้มื้อละเท่าใดว่าซั่น
เพราะว่าบ่ฮู้
<laughs> ไปค่ะซั่นพ่อเอ้ย
<laughs>
มีหน้าที่ปลูกอีหลีพี่น้องคะม่วนบ่พ่อเฮ็ดจั่งซี้
โอ้ยผมนี่เลย
มีความรู้สึกจั่งใด
ตอนเช้ามาครับ
จ้ะ
โอ้ยตะกี้ผมป่วยตัว
จ้ะ
เป็นเบาหวาน
ป่วยเป็นหยัง ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมเช้ากินยามานี่ปีนึงแล้วหมอว่าให้ยาเลยแต่ว่าไปเจาะเลือดทุก4 เดือน
ญ้อนเราออกกำลังกาย
ครับนี่
โอ
ได้ผลได้ค้รับ
เกษตรบำบัด
โอ้ผมตอนแรกผมก็บ่เชื่อเด้
เนาะ อืมค่ะ
ตอนเช้ามานี่ผมก็สิย่างออกกำลังกายอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
เพราะสายแน่ไป กับ ได้จอบได้อันนี้มากับนี่แล้วครับนี่
ได้หญ้าแหน่เฮ็ดนั่นนั่นนี่แม่นบ่
ครับ เฮ็ด
สวยๆแดดร้อนแหน่ก็เข้าบ้าน
เช้าครับ
ก็เซา
เฮ็ดอย่างเก่งก็3 โมงเช้าก็เลิกแล้ว
พักผ่อน พอแม่นบ่
ครับพ่อ
ก็อยู่บ้านขา
อยู่บ้านขาย
ยน้ำมัน
นั่งเฝ้าหน้าบ้านให้เขา
น้ำอิหยังก็เขาเอิ้นน้ำอ้อย
อ้อย
อ้อยคั้น
ครับ
น้ำอ้อยคั้น
บางทีก็มีคนสั่ง
ค่ะ
บักนาวหรืออิหยังจังซี่ก็
จ้ะ
หน่อกล้วยจังซี่ก็
จ้ะ
ขาย
ก็อยู่หน้าบ้าน
ครับก็บ่ได้เป็นกิจจลักษณะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับบ่ค่อยอันนี้หรอก
จ้ะ ค่ะ แล้วยามใดลงมาอีกค่ะบัดตานี้มาเบิ่งแลงๆบ่หรือจั่งใดคะ
โอ้ยตอนแรกก็บ่แล้วแต่
ก็บ่ได้เบิ่งส่วนมากยามเช้า
มาแต่ยามเช้าอยู่ยามแลงสิยุ่งหลายครับผมบ่ลงมาดอก
อ๋อ ส่วนหลายยามเช้าโอ๊ย
ครับ เป็นออกกำลังนำ
6 ไร่นี่ จักคนคะช่วยกันเฮ็ด
โอ้ย2 คนเท่านั้น ลูกก็ไปโรงเรียน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
ดู ดูโพดเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวอันนี้ได้ครับนี่
ดูโพดดอกเอ้ยเก่งโพดดอกเนาะเออ6 ไร่ ก็ดีขนาดเดะล่ะมีซุอย่างเนาะ มีซุอย่างเบิ่งแหน่
ก็ปลูกไปเรื่อยๆนี่กล้วยนี่ก็นี่บ่ต้องห่วงครับนี่
เออค่ะ ค่ะ
เขามีว่าแต่อันนี้ปั๊บนี่เขาถอดกล้วยแขกขาย
ค่ะ ผักผลไม้นี่บ่ได้ซื้อกินเนาะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อหรอกครับ
เบิ่งนี่ หมากพริกหมากหยังนี่มีเบิด
นี่ครับนี่บักพริกบักนาว
มีแต่ขายเนาะบ่มีซื้อดอก <laughs>
นี่ยังบักพริกนี่ครับนี่เห็นบ่
จ้ะ
นี่
มีแต่ขายพี่น้องบ่มีซื้อเลยบางทีละบักพริกส่ำสิกินเออ
โอ้ยกินบ่ทัน
บักหุ่งอยู่นี่
บักฮง
กล้วยอ้อยมีซุอย่างพี่น้องค่ะ สุดยอดค่ะ
นี่ก็บักพร้าวน้ำหอมเห็นบ่ครับสุดพี่เลยตั้งแต่นั้นพุ่นเราลงมา
จ้ะ จ้ะ
พร้าวน้ำหอม
โอ้ดีหลายพี่น้องค่ะนี่คือแปลงเกษตรผสมผสาน ค่ะ หลังบ้านนะคะ หลังบ้านใช้พื้นที่อยู่ประมาณ6ไร่แต่เงิดหลายว่านี่ล่ะ เฮ็ดอยู่2คนว่าซั่น
บ่ได้จ้างแล้วครับนี่บ่
หรือส่วนหลายมีแต่พ่อซะบ่จักเป็นผู้เฮ็ด
โอ้ยผมเนี่ยเพิ่นน่ะก็
แม่นบ่ มีแต่ไปขาย
โอ้ย กับเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน
อ๋อจ้ะจ้ะ
ผู้หนึ่งอยู่ทางหนึ่งผู้หนึ่งอยู่ทางบ่ได้อันนี้กันเนาะครับ
<laughs> เอิ้นหากันบ่เห็น <laughs> 6ไร่พู้นเนาะเอาละพ่อเอ้ยเอา
นี่ก็ผักอีหยังของเขาเอิ้นชาอุ
จ้ะ ผักชะยา
แม่นบ่
จ้ะผักชะยา ผงชูรส ผักผงชูรส
ผัดได้เด้อครับ
แม่นค่ะ
ผัดก็ดี
ผักผงชูรสค่ะ
เห็นแฟนเนาะเฮ็ดให้กินห้วย
<laughs>
ต้มใส่มาม่าไป <laughs> นี่
เอาพ่อหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้จ้ะจ้ะกะมาเบิ่งพามาออนซอนนำกันพี่น้องกะขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ
อ่ะ ครับ
ที่พาย่างชมหม่องนี้แบบนี้ ดีต่อใจเนาะพ่อเนาะ
ก็
พ่อเฮ็ด
คือภูมิใจครับ
ค่ะ
คือว่าเฮาเฮ็ดไปแล้วมันเห็นผลเห็นอันนี้ขึ้นมามันก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะ ค่ะดีใจภูมิใจในเจ้าของ ข้อยก็เฮ็ดได้ปานนี้ตั่วนี่แม่นบ่ <laughs> มันใหญ่เร็ว
นี่ยังต้นสักนี่เห็นผมบ่คิดว่าจังซี่เด้ครับ
บ่คิดว่าสิใหญ่เร็วปานนี้เนาะ
บ่คิดว่าโอ้ย
จ้ะ
จนได้ผูกเปนอน
เออจนได้แขวนเปลแล้วแม่น
<laughs> ข้าวเดียวครับ นี่ต้นหยังก็ล่ะ
ต้น
ต้นยูง
พะยุง
นี่ก็เป็นไม้หยังก็ล่ะครับประกันอิหยังเขาเอิ้น
ไม้
เขาธนาคารอิหยังเขานะนี่
คือเป็น
เป็นหลักทรัพย์หลักทรัพย์บ่ครับแม่นบ่
ทรัพย์สิน ค่ะ แม่นค่ะแม่น
นี่ ไม้พวกนี้
ไม้นี่เป็นไม้เศรษฐกิจเบิดเป็นไม้เศรษฐกิจเบิดล่ะค่ะ
นี่ต้นยางหมู่นี่คือกันนี่ครับ
จ้ะ
มันได้ผลไว้นะครับต้นสัก
จ้ะ บ่คิดว่าลางเทื่อเขาเจ้าบอกว่าปลูกป่าจักยามใดจั่งสิได้กินจั่งซี้เนาะเราก็ปลูกหลายๆอย่างแบบนี้ติล่ะเนาะ
โอ้ย ครับ
ในระหว่างที่รอคอยต้นไม้ใหญ่เราก็กินอย่างอื่นไปก่อนแม่นบ่คะ
ครับ
จ้ะดีต่อใจพี่น้องค่ะพามาออนซอนนำกันค่ะต้องขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ให้ได้เยี่ยมชมบ่คิดว่าหลังบ้านสิมีอลังการงานสร้างปานนี้พี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อค่ะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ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  สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ